นั่นเด้ หัวหน้าใหญ่เพิ่นไหม ยังตุ้ยตุ้ยมาอยู่นี่
นั่นดิไปมุ่น งานล่าหัวบ่ธรรมดาเนี่ยนี่แหละผู้ใหญ่ที่สุด นี่บอกเถอะบอกคนเฮา เนาะ ครับเดี๋ยวความเคารพเนาะครับเป็นว่านี่แหละครับนั่นก็ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นเนาะครับ นะครับ เป็นว่า ไปบ่กลับหลับบ่ตื่นฟื้นบ่มีหนีบ่พ้นก็คือความตายนี่แหละครับ ขออนุญาตจากของภาพกันแล้วกันเนาะครับ นะครับ ครับเพิ่นว่านะครับใหญ่ซ้ำไหนครับรวยซ้ำไหนรวยล้นล้นฟ้ามหาศาลมีอำนาจ ล้นเหลือเหนือประเทศก็ตายคือกันครับเหลือกระดูกคือกันนี่แหละครับนะครับ ครับเหลือทออ้อยอเพิ่นว่าสิร่ำสิรวยสิมีอำนาจสิยิ่งใหญ่ครับฟ้ามหาศาลแค่ไหนก็เหลือแค่นี้แหละครับนี่เนาะ ครับ นะครับเดี๋ยวความนะครับเคารพนี่คือนะครับ การเจ็บดูรถเจ็บอัฐิของคุณแม่แดงนะครับนามสำโรงนะครับบ้านผือโพดหมู่ที่2กับทุ่งศรีเมืองสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดกันแล้วกันเนาะ ขออนุญาตนะครับลูกหลานพี่น้องลูกหลานมาหลายนะครับ มาหลายครับหลายอีหลีครับนี่แหละครับเพื่อนว่า ลูกหลานนี่มาหลายมาเจ็บกระดูกมาเก็บอัฐิของคุณแม่แดงเนาะ ครับกา นะครับก็ขอขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกผู้ทุกคนนะครับพี่น้องบ้านผือโพด พ้นขวาน้องเมฆดงไม้ไผ่เงินบ้านใกล้ชิดเดียวกันเนาะเพิ่นว่า นะครับมาเก็บดูกมาทำบุญนะครับนับตั้งแต่เพิ่นนะครับสิ้นลมหายใจวันเสาร์ได้เนาะเห็นบ่ ครับเมื่อวันเสาร์เนาะครับที่ผ่านมาได้7 มื้อนี้แหละโอ้ได้6 มื้อนี้ครับผมขออนุญาตครับ ครับพี่น้องก็ได้ซอยอดหลับอดนอนนี่แหละเพิ่นว่านะครับ ย่านหยังกับบ่ทอย่านตายเนาะครับบายหยังกับบ่ทอบายหยังกับบ่ตอบดอกครับ เป็นว่าเนาะครับรับบ่ตื่นปืนบ่มีหนีว่าพ้นก็คือความตายนี่แหละครับ ย้ำนะครับรวยล้นฟ้ามหาศาลมีอำนาจใหญ่โตเหนือฟ้าเหนือแผ่นดินกัดตายเนาะครับ เหลือแต่กระดูกอ้อยยอขึ้นกันนี่แหละครับ นะครับ เหลือคือกันทำนี่ละ เพราะฉะนั้นเพิ่นว่าเนาะครับกายาอยากได้หลายยาโลภหลายยาอยาก หวงแหนหลายครับบางคนก็หวงอำนาจบางคนก็หวงสิ่งหวงของนะครับ สุดท้ายก็เหลือแค่นี้แหละครับ เอาเงินใส่ปากเอาใส่เพิ่นกระจกเอาหมดคือเขาครับบ่ให้เหลือเรากูเมื่อเนี่ยนะครับเพิ่นว่ามาแตาโตเนาะ
ข้างนอกเพิ่นก็มี
นะครับเพิ่นว่าท่านมาตัวเปล่าท่านจะเอาอะไรไปพะนะครับผม ก็เป็นแต่เพิ่นว่าเนาะเคลียร์ไปเคลียร์มาเคลียร์มาเคลียร์ไปไปพอเหรียญหาเหรียญบาทไปพอแขวเนาะเอ้ยอีแม่ให้ข่อยเราเพิ่นว่า นี่แหละครับนี่เป็นความเสื่อเนาะพี่น้องเนาะบ่เสื่อก็อย่าลบหลู่พี่น้อง
ดูคือกันเก็บ
นะครับดูคือกันเนาะครับแขวพ่อแขวแม่นี่แหละเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นละคนก็เอาชายประถุงชายตีนตีนนะครับมัดข้อผมก็คือกันนะครับ คุณพ่อแม่ยิ่งใหญ่หนักหนาเนาะนะครับพระยุบาลใหญ่ก็คือกันนะครับ พระแม่นี่แหละครับแม่นี่แหละเพิ่นว่า ก่อนนี่ไปทำบุญเนาะโทษนะครับก่อนนี่ไปวัดให้เลี้ยงพ่อเลี้ยงพระอยู่บ้านตะก่อนเพิ่นว่าเนาะนี่แหละครับหลวงพ่อเพิ่นเทศน์เนาะครับว่าน้ำเพิ่นเนาะครับว่าน้ำเพิ่น นะครับนี่คือเรื่องจริงครับเรื่องจริงผ่านจอเนาะเอา นี่นะครับเพิ่นว่านะครับตอนฌาปนกิจก็เอาน้ำบักพร้าวล้างหน้าให้ขาวสะอาดให้สะอาด ขาวดังดอกบัวเพิ่นว่าเนาะตอนล้างกระดูกก็เอาน้ำบักพร้าวล้างนะครับ เอาแต่สิ่งดีๆมาให้ เดี๋ยวระวังมือเด้อ
เดี๋ยวมันยามนั้นเขาจะไปล้าง
เพิ่นล้างให้เพิ่นล้างมือก่อน ให้เพิ่นล้างมือก่อน
ตั้งแต่สีนะ
โอ้ไปละโอ้หลวงพ่อระวัง
หลวงพ่อทำ
ก็ขออนุญาตจากของภาพกันแล้วกันเนาะเพิ่นว่าจังไหนแล้วก็เพิ่นว่าทุกคนเนาะครับ เพิ่นว่าไปบ่กลับรับบ่ตื่นฝืนบ่มีหนีบ่พ้นนะครับ แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ยังปรินิพพานเนาะครับก็ยังตายบอกง่ายๆครับผม
ขาบ่ตายขามีแต่มรณภาพ
พระมรณภาพนะถ้าใครไม่อยากตายให้มาบวชเป็นพระเพิ่นว่าเนาะเอา เป็นหยังคือว่าท่านพระไม่ตายมีแต่มรณภาพนะ อันนี้บอลนั่นตลกเพิ่นนะครับเอาเสริมไปแน่พ่อบ่ค่ายเครียดนะครับ
น้ำมหา
ขอบคุณนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่น้อง ท่านผู้นำผู้ใหญ่บ้านบ้านผือโพดผู้ช่วยอบตอสมคณะกรรมการหมู่บ้านเฒ่าแก่ตุลาการเนาะครับซอยกัน ตั้งแต่มือเพิ่น สิ้นลมหายใจวันเสาร์เนี่ยมันบ่ กับวันเสาร์ยังมาแรงประมาณเกือบสิมืดนี่แหละครับผมนะครับเกือบสิค่ำเนาะจนฮอดมื้อนี้ นะครับ4 มื้อ 5 มื้อ 6 มื้อเนาะครับ7 มื้อมื้ออื่นวันเสาร์นะครับตักบาตรหยาดน้ำเนาะครับ ก็ เด้อเนี่ยแดงเงินให้โชคให้ลาภให้พี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลูกหลานทุกคนอยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยถูกรางวัลที่หนึ่งทุกคนโอ้สิบ่หลายโพดบ่ล่ะ แล้วก็บ่หลายบ่หลายเนาะเอานี่ละ ให้อยู่ดีไม่แห้งเดินทางกลับบ้านไปไกลไปไกลไกลปลอดภัยนะครับเพิ่นว่าเนาะ ครับสิ่งใดดีก็นำมาให้สู่ลูกสู่หลานสู่พ่อสู่แม่สู่พี่สู่น้องนะครับให้ เจริญเจริญ
เดี๋ยวมาตั้งวันนี้ละ
นี่
เอาพอดีครบแล้ว32
สายที่สองคนละไปครบแล้วครบแล้วซะอีกครบไปครบแล้วเนาะ ฮะ ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว เดี๋ยว
ปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณัง
สมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทนาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ ฮะ ฮะ ครบแล้วครบแล้ว อันไหม ครับ นะครับเพิ่นว่าเวียนว่ายตายเกิดเนาะเพิ่นว่าเพิ่นละคนกับว่าหมุนไปหมุนมาหมุนซ้ายหมุนขวาแล้วจ้าเนาะครับว่าหมุนเห็นหลงทิศหลงทางบัดนะ ครับจะสิเสือผู้ใดเนาะครับเอา ที่แน่ๆก็คือจุดประสงค์ก็อยากให้ได้ไปเกิด นะครับได้มองที่ดีอยากให้ มีรูปร่างหน้าตาดีอยากให้หุ่นดีเพิ่นว่า คนก็ว่าจะปั้นเอวทรงหลายพะนะ
ยืนเร่งมันจะทั้งคน
นะครับเอา
บอกได้
นะครับผมนี่แหละครับผู้หนึ่งครับเป็นสร้างเนี่ยด้วยครับ
มันดัดแปลงได้
โอ้ยคือ นะครับ แต่ว่าขา ซ้ายอย่างงอน้อยหนึ่งอยู่ครับดันนั่น นี่แหละครับนี่แหละเพราะว่าเป็นความเสือตาพ่อตาแม่นะครับตาปูตาปูไตโบราณโบราณ แต่หลายร้อยหลายพันปีเนาะครับผมเกิดมาอายุ56 57ปีก็เห็นจังซี่แหละครับ ก็ได้ไปเนี่ยอยู่กูหมองกูบอนอยู่ดอกบ่ตามเสือ <laughs> ไปเฮ็ดน้ำเพิ่นจังซี่ล่ะ ครับนี่เอาใช่นี่นะครับเพิ่นว่าเป็นความเสือแต่โบราณโบราณเนาะเพิ่นว่าเนาะ บางอย่างบางเรื่องก็บ่เสือก็อย่าลบหลู่เนาะครับ เพิ่นว่าผีมีจริงวิญญาณมีจริงบาปบุญมีจริงเนาะ ครับบาปบุญมีจริงนี่แหละครับเพิ่นว่าเนาะเพิ่นว่าเอาเงินนะครับ5 บาทก็คือนิ้วเท้านิ้วตีนเนาะครับข้างละ5กล้วย5หน่วย เพิ่นว่าเอาหน่วยงามๆนิ้วตีนนิ้วมือจะงามเพิ่นว่าเนาะครับเป็นความเชื่อแต่โบราณโบราณ แต่พ่อแต่แม่พาเฮ็ดพาทำมานะครับ อะไรดีๆเขาก็เอาใส่ ใส่นมเนาะใส่นมเด้อเอาใส่นมนี่แหละครับ แล้วก็ให้เขาครบนะครับครบ32เพิ่นว่าเนาะครับ32เหรียญ32บาท32หมอง32บอนเพิ่นว่าเนาะ นี่แหละเพิ่นเนี่ยว่าคนเฮาบางคนก็บ่ครบ32มันว่าเอา ครับเป็นเรื่องธรรมดาเนาะครับร่างกายสังขารนะครับเฮาแต่งเอาบ่ได้ นะครับผู้ใดก็อยากโก้อยากงามผู้ใดก็อยากร่ำอยากรวยผู้ใดก็อยากสวยอยากงามเนาะครับ เพิ่นว่าแล้วแต่บุญญาบารมีกันแล้วกันครับผม กับเราต้องขออนุญาตเจ้าของภาพและสถานที่แล้วกันนะครับเดี๋ยวความเคารพเนาะครับนี่เป็นวิถีอีสานนะครับชาวบ้านพี่น้องนะครับ ในเขตพื้นที่ของบ้านผือโป้หมู่2นะครับทุ่งศรีเมืองสุวรรณร้อยเอ็ดเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันแล้วกันเนาะครับภาคอีสานเนาะ ครับขออนุญาตท่านครูบาอาจารย์เนาะครับ นี่คือประเพณีปฏิบัติมาแต่ปู่แต่ปู่แต่หลายสัวคนนะครับ แต่ผมเกิดมาก็50 กว่าปีเห็นทั้งสิ้นแล้วครับผมคิดว่าก็จะหลายร้อยปีแล้วครับที่ผ่านมาที่เห็นมาปฏิบัติกันมาเป็นความเชื่อเนาะครับ เป็นความเชื่อของ บรรพบุรุษนะครับเป็นความเชื่อเนาะเพิ่นว่าเนี่ยครับเป็นความเชื่อกันแล้วกันครับผม เพิ่นว่าปั่นหุ่นเนาะครับปั่นหุ่นเวียนขัวเวียนตายเวียนสายเวียนเกิดบ่เพิ่นว่าเนาะครับเป็นความเชื่อแต่โบราณโบราณเอา ครับขอบคุณ นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณท่านผู้นำขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับที่ นะครับดูแลมึงลูกหลานเนาะตั้งแต่มือเพิ่นสิ้นลมหายใจเนาะครับ จนฮอดมือนี้นะครับ ผมก็แนะนำของนะครับตัวแทนของเจ้าภาพก็ขอบคุณหลายๆนะครับ มื้ออื่นเช้านะครับเป็นมือนะครับตักบาตรนะครับอุทิศส่วนบุญกุศลไปให้คุณแม่แดงนะครับนามสำโรงเนาะครับผู้ล่วงลับไปแล้วตามประเพณีอีสานเนาะครับ ตามประเพณีอีสานกันแล้วกันครับผม นี่แหละครับเนาะ นี่แหละเด้อแดงนี่แหละครับเพิ่นว่านะครับประเพณีเพิ่นว่าเนาะยังยงอยู่ นะครับ เอา
เอามือกวดถมเลย
ถมเลยถมเลย หมอให้เลยเนาะ เห็นบ่
เอาเดี๋ยวให้ผู้อื่นนำเนี่ย ให้ลูกให้หลาน
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อัตถิภูมิยังอจิรังวัตยังกายโย ปะทวิงอธิเสสติจุโท อเปตวิญญาโน นิรัทังวะกะลิงคาลัง อัตถิภูมิยังอจิรังวัตยังกายโยปะทวิงอธิเสสติจุโท อเปตวิญญาโน นิรัทังวะกะลิงคาลังอัตถิภูมิยังอจิรังวัตยังกายโย ปะทวิงอธิเสสติจุโท อเปตวิญญาโนนิรัทังวะกะลิงคะลัง
ได้มั้ง
ครับนี่แหละเนาะเพิ่นว่า รวยล้นฟ้ามีอำนาจมากมายมหาศาลมีบ้านหลังใหญ่หลังโตซ้ำ พวกเขาเพิ่นว่าเนาะครับผลสุดท้ายก็มาอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับอาจจะนะครับอาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าคล้ายคลึงเนาะครับนี่เป็นประเพณีของ นะครับพี่น้องชาวบ้านผือโพดนะครับหมู่ที่2ทุ่งศรีเมืองสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดกันละกันครับผมก็เป็นประเพณีอีสาน เป็นประเพณีที่ปฏิบัติกันมาครับเป็นความเชื่อมาแต่โบราณโบราณเนาะครับเอา ครับกา นะครับข่าวสารบันเทิงนะครับขอบคุณพี่น้องคุณหมองกบอลนะครับที่มา ช่วยที่มาส่งเสริมที่มาดูแลลูกหลานทุกอันทุกแนวกันละกันครับผมเนาะเอาก็ขอให้ดวงวิญญาณของคุณแม่แดงเนาะครับนามสำโรงเนาะครับไปสู่สุคติไปขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าคือเพิ่นว่าเพิ่นละครับเอา นะครับไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์เนาะ เพิ่นว่าพุทธาก็อย่าลืมขอเลขเพิ่นนี่เป็นบาทเนาะครับเอา คือเก่าบอกความเดิมครับมาบอกเลขลูกหลานเด้อสุคนแล้วก็บอกอาจารย์ที่วัดพุ่นละครับผมอยู่ดีไม่แห้ง หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยกันแล้วกันครับผมเนาะ ก็เพิ่นว่าบุญนี้บ่มีไผปันเจียกบ่หอนเหียกเครื่องใดคือไม้พากลางเนาะเพิ่นว่า เพิ่นลางคนก็ว่าโอ้ยบุญเราบ่ฮอดหันบุญเพิ่นมาฮอดนี่เนาะครับเอาว่ากันไปเนาะครับเป็นธรรมดาเป็นเรื่อง สัจธรรมของร่างกายของสังขารของชีวิตนะครับ เป็นเรื่องปกติเพิ่นว่าความตายนี่แขนข้อทุบาทยางเนาะครับ ตื่นเมื่อเช้าเห็นหน้าจังว่ายังเนาะครับ เพราะฉะนั้นคู่มือนี่ก็ นะครับความปลอดภัยมีความบ่ปลอดภัยมีเนาะเพิ่นว่าขอบคุณ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ทุกผู้ทุกคนอีกครั้งหนึ่งเด้อครับครั้งที่4เราเนาะครับที่คอยดูแล นะครับงานนะครับงานฌาปนกิจคุณแม่แดงเนาะครับนามสำโรงเนาะกับบ้านผือโพดหมู่ที่2นะครับจนมื้ออื่นก็จะเป็นมื้อ นะครับตักบาตรนะครับเพิ่นว่าตักบาตร อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ครั้งแรกสักก่อนเพิ่นว่าเนาะ หันให้ลูกหลานถูกหวยหลายๆก็สิเฮ็ดบุญกฐินหา ปีหน้าพุ่นแล้วครับปีนี้บ่ทันดอกคือมึงส่ง เนาะครับเพิ่นมาปักแล้วไปนะ นะครับด้วยความเคารพเป็นอย่างสูงนะครับขออนุญาตครูบาอาจารย์นะขออนุญาตหลวงพ่อขออนุญาตท่านอาจารย์นะครับทุกตนทุกองค์กันแล้วกันนะครับเด้อนะครับ ถ้าว่าผมนี่ได้เบาแห้งเบาเลยเถิดเกินไปก็ขอกราบประทานอภัยหลายๆนะครับ แล้วก็ข่าวสาระบันเทิงขอบคุณพี่น้องของหมองกบอลทั่วประเทศไทยเนาะขอบคุณทั้ง 180,000 กว่าคนครับผมที่ให้เกียรติเข้ามาในช่องผมเนาะ ครับขอบคุณอยู่ดีไม่แห้งนะครับเป็นความเคารพเป็นอย่างสูงครูบาอาจารย์นะครับสาธุสาธุสาธุสวัสดีครับผม